สวัสดียามเช้าในโตเกียวนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานีไหนก็ลอง Google Map ดูได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่สถานีชูกุกาวาระนั่นเองนะครับ จะไปดูซากุระ เรานัดกับเพื่อนที่นากะเมกุโระประมาณ 9:30 นะฮะ ดังนั้นวันนี้เราตื่นเช้ามากก็คือประมาณ 6 โมง เรามีเวลาอีกประมาณแบบ 3 ชั่วโมงกว่าๆ เราก็เลยจะเดินทางไปที่นั่นเพื่อไปดูซากุระกันนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู
เราถึงสถานีแล้วนะครับ และออกไปเลย อันนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ นี่คือสถานี ชูคูกาวาระ station นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เปิด Google Map นะฮะ ก็อันนี้ออกมาแล้วก็ เลี้ยวขวา มีลอสันอยู่นะฮะ เดินตามทางเลยปึ๊บ พาไปนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ดูในคลิป YouTube นะครับ พี่เขาทำมาแบบว่าน่ารักมากขอบคุณมากจริงๆนะครับ แต่ว่าปีนี้ที่มาก็คือซากุระบานช้ากว่าทุกๆปีนะครับ แล้วก็แถมวันที่มาเนี่ย เป็นวันที่มีพยากรณ์ว่าฝนจะตกนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเวลาค่อนข้างน้อย ดังนั้นเราก็เลยต้องขอมาดูสักนิดนึงนะฮะ เผื่อไว้ ถ้ารอบอื่นมี โอกาสก็อาจจะกลับมาอีกนะฮะ ขอมาส่องนิดนึงก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็ จะเห็นต้นซากุระ นิดหน่อยแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ปึ๊บ อันนี้มาช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ยังไม่8 โมงนะครับ ก็จะเห็นคนวิ่งไปขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานนั่นเองนะครับ เฮ้ย ดีเลยอะ เฮ้ย เยอะแล้ว เยอะแล้ว สวยงาม นี่ อันนี้เขาก็จะ เป็นทางเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งเดินไปข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีทางลงไป เดินริมน้ำนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ เป็นทางเดินลงไป ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ ในน้ำมีปลาด้วยนะ จวับจวับจวับ ไม่มีคนเลยจ้า เพราะว่ามันเช้ามาก อันนี้อาจจะดูแบบมืดๆนิดนึงนะ เพราะว่าเราเดินย้อนแสงนั่นเองนะครับ
เดินไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีสะพานกั้นอยู่ถ้าไม่ลอดใต้สะพานไปก็สามารถขึ้นมาบนถนนได้เขาก็จะมีช่องที่ตัดให้เราเดินขึ้นมาได้นะฮะเราก็ชมวิวจากด้านบนก็ได้หรือว่าเราจะข้ามสะพานจากด้านบนแล้วก็ไปเดินลงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปมุดใต้สะพานดูว่ามันมุดลำบากขนาดไหนนะฮะผมมีเป้ใหญ่1ใบมีกล้อง R6 1 ตัวแล้วก็มี DJI ที่ถือถ่ายวิดีโออยู่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะพาไปมุดดูว่าเป็นยังไงนะครับ
อันนี้ก็คือลอดใต้สะพานนะครับ ของเยอะก็จะลอดลำบากนิดนึง ฮึช
เมื่อสักครู่นะฮะก็ใช้วิธีแบบคานเข่ามานั่นเองนะฮะถ้าใครข้อเข่าไม่ค่อยดีก็อ้อมไปเดินข้างบนถนนดีกว่านะฮะ อันนี้ขนาดแบบว่ายังออกดอกแบบไม่เต็มที่นะฮะก็สวยมากแล้วนะฮะยิ่งสมมุติว่าถ้าเป็นวันที่ฟ้าใสๆหน่อยนะตรงนี้น่าจะสวยมากเลยเพราะว่ากิ่งแบบของต้นซากุระเขาโน้มลงมาใกล้แบบใกล้น้ำอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันใกล้สัมผัสได้นะฮะแต่ว่าอย่าไปโน้มกิ่งหรือไปจับดอกมันนะฮะ ก็จากที่เราชมซากุระเมื่อกี้นะครับคือซากุระแบบเยอะมากนะครับเป็นแบบแนวยาวแบบเป็นกิโลเลยนะฮะถ้าใครอยากจะมาดูซากุระที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ก็ตอนนี้นะฮะเรา มาอีกที่แล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่นากะเมกุโระนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันดูว่าจะบานสักแค่ไหนนะครับสำหรับที่นี่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคนที่ชอบจะมาดูซากุระนะครับก็เป็นย่านที่แบบว่าเป็นไฮไลท์ที่หนึ่งของโตเกียวเลยก็ว่าได้นะผมว่าก็คือมันจะเป็นทั้งเส้นเหมือนกันแหละที่แบบว่ามีต้นซากุระเรียงรายนะครับ
จากสถานีเดินมาหน่อยนะครับจะมีร้านชื่อ I am Donut นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามด้วยนะคือเป็นร้านโดนัทดังมากตอนนี้นะครับแล้วก็แถวยาวมากนะคือแบบที่เห็นเนี่ยมันยังไม่หมดนะมันต้องเลี้ยวซ้ายไปอีกนิดนึงนะมันแถวมันยาวถึงตรงนู้นเลยผมตอนแรกว่าจะต่อแล้วแต่แบบยอมแพ้ดีกว่า
เดินออกจากสถานีมานะครับ East Exit นั่นเองนะฮะก็จะถึง เส้นนี้แล้วนะครับนากะเมกุโระ
อันนี้ก็คือเส้นนากะเมกุโระนะฮะก็คือจะมีต้นซากุระเรียงรายเลยนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันจะมีสะพานข้ามให้เราไปยืนตรงสะพานแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่บานเต็มที่แต่ว่าก็ถือว่าออกมาในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ระหว่างทางเดินไปข้างทางซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับ
หันมาหน่อยตากล้องผม
เมื่อก่อนที่ผมจะเป็นเกียวโต street เนี่ยผมก็เป็นโตเกียว street มาก่อนนะครับ
<laughs>
ที่นี่ผมก็ไม่ได้มา7 ปีแล้วครับ ก็ยังสวยเหมือนเดิม เป็นหนึ่งในที่ที่ยังไงก็ต้องมานะฮะเพราะว่ามันเป็นแนวซากุระเป็นแนวตามแม่น้ำก็จะสวยที่สุด ในโตเกียว
ไป
หนึ่งในร้านกาแฟที่แนะนำในโตเกียวนะครับเป็นของ Steamer Coffee Company มีสาขาที่นากาเมกุโระ
จริงๆแล้วนอกจาก Steamer Coffee นะฮะที่นากาเมกุโระก็มีอีกหนึ่งร้านกาแฟที่คนนิยมมากๆก็คือ Starbucks Reserve นั่นเองนะครับก็จะสาขาใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะฮะแต่ว่าคิวก็ยาวเช่นกันวันที่ไปเนี่ยรอ120นาทีนะครับผมก็เลยขอผ่านดีกว่านะครับ
ตอนนี้นะฮะฝนเริ่มตกแล้วนะฮะ
ก็ดูจากพยากรณ์อากาศนะฮะเดี๋ยวฝนน่าจะตกทั้งบ่ายเลยไม่มีทีท่าจะหยุดนะฮะเราก็เลยนั่งไปลงสถานีอิเคบุคุโระนะฮะเดี๋ยวจะไปหาขนมทานกัน
เรามาที่ เซบูไม่รู้อ่านถูกป่ะนะครับชั้น B1 นะครับจะเป็นแบบว่าชั้นซูเปอร์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ซื้อขนมนั่นเองนะฮะ เห็นป้ายสีน้ำเงินบนหัวไหม จะเป็น B3 เห็นไหม B3 นั่นเองนะครับ
เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับหาป้าย B6 นะซึ่ง B6 อ่ะมันจะไม่ใช่สีน้ำเงินมันจะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ
หาล็อกนี่นะ B6 นั่นเองนะ นี่ ร้านจะอยู่ตรงนี้ นี่ คือแบบมันอร่อยมากจริงๆ
ความซวยยังไม่หมดนะฮะวันนี้ซากุระก็ไม่ได้ออกไปล่าแล้วเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะแล้วมากินไดฟุกุเจ้าประจำนะก็คือสตรอเบอรี่หวานฉ่ำหมดนะฮะวันนี้ก็เลยได้ไส้รวมมาจริงๆแล้วร้านนี้มันจะอยู่ original อยู่ที่เกียวโตนะครับแต่ว่าเขาจะมีสาขาทั้งโตเกียวเกียวโตแล้วก็ที่สนามบินฮาเนดะก็มี shop ด้วยนะฮะเผื่อใครสนใจอยากจะลอง
ก็ตอนนี้ได้ไดฟุกุเจ้าที่เราชอบมาแล้วนะฮะแต่ว่ารสสตรอเบอรี่ล้วนเนี่ยหมดนะฮะก็ได้มาเป็นรสรวมนี่คือไดฟุกุนะฮะได้มาแล้วนั่นเองนะฮะ
ก็อันนี้หน้าตาไดฟุกุนะฮะเขาแพ็คใส่กล่องมาให้แบบนี้เลยนี่เห็นนะ แล้วก็มีเจลเย็นแพ็คมาให้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วข้างในก็แพ็คมาอย่างนี้นี่ เดี๋ยวจะมาทานให้ดูลูกใหญ่เหมือนกันนะนี่เห็นปะนี่ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม โอ้ ว่างนุ่มมากนะ คือถ้าได้แบบอันที่เป็นสตรอเบอรี่คือจะแบบฉ่ำทั้งลูกมากเลยอันนี้แบบไส้ผลไม้รวมก็คือดีมากๆเลยนะ หลังจากกินไดฟุกุเสร็จนะฮะก็เดินเล่นอยู่แถวๆนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับรอถึงตอน 6:30 นเพราะว่ามีนัดไปร้านโอมากาเสะนะครับเพื่อนจองให้ก็เดี๋ยวไปลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น IG ของร้านนั่นเองนะครับ ก็เดินทางไปถึงร้านและไม่ไกลจากอิเคบุคุโระเท่าไหร่นะครับก็ไปถึงพวกเมนูออเดิร์ฟนี่คือแบบดีมากๆกินเพลินนะแต่พวกซาซิมิก็เฉยๆนะแต่ว่าอันนี้เขาจะมีให้ test แบบอูนิด้วยมีอูนิแบบ3แบบเลยแล้วก็มีปลาไหลเสียบไม้ย่างนะ ปลาไหลคือกรอบมากนะครับ อันนั้นคือแบบไม่ราดซอสนะแต่ว่าแบบราดซอสก็อร่อยมากนะซอสอร่อยมากเขาบอกว่าซอสนี่สืบต่อกันมาแบบ60กว่าปีแล้ว
อุเมชู
No? 梅酒、梅酒と、No?
Apple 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 apple.
<laughs> Okay. Apple and みかんね。
โอเค
はい。
ถ้าใครเป็นสายดื่มนะเขาก็มีให้เราเลือกหลายรายการเลยนะลองเลือกดูได้นั่นเองนะครับ ส่วนพวกซูชิก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวปลานี่คือแบบทำออกมาได้ดีหลายเมนูเลยแต่ว่าผมอะรู้สึกว่าข้าวที่เขาทำออกมาเฉยๆ
โอ
โอ้
้ อันนี้แปลว่าสดจริง
คือพวกวัตถุดิบที่เอามาทำหน้าซูชิอะคือรู้สึกว่าแบบของดีแล้วก็แบบอร่อยนะแต่ว่าตัวข้าวอะแบบมันนิดนึงอะยังไม่ค่อยถูกใจอาจจะแล้วแต่คนด้วยนะครับจริงๆโดยรวมร้านนี้ก็ถือว่าดีนะครับออเดิร์ฟนี่คือดีมากนะแล้วก็อูนิก็ให้เยอะพอสมควรเลยแล้วก็ ปลาไหลเสียบไม้คือดีมากๆก็เลยคิดว่าโอกาสหน้าถ้ามาลองเนี่ยอาจจะลองข้าวหน้าปลาไหลดูนะเพราะซอสเขาอร่อยจริงๆหลังจากกินโอมากาเสะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่โตเกียวคาบุกิโจทาวเวอร์กัน มันก็จะมีชั้นที่แบบว่าขายอาหารแล้วก็แบบมีฟลอร์ตรงกลางนะครับคนก็จะออกมาแบบเต้นกันได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนไปชั้นคีบตุ๊กตากันนะฮะ ตู้นี้นะครับเป็นตู้กาชาปองที่แบบว่าเขาจะให้เราดูแอนิเมชันของแบบวันพีซด้วยนะแล้วแบบจะเป็นแบบ 3D แบบมันจะดูลอยออกมานิดนึงนะครับตัวที่เราอยากได้กันก็คือแบบว่าลูฟี่นะแต่ว่าไม่ได้แล้วที่สำคัญคือน้องที่เล่นต่อจากเราอ่ะดันได้ซะงั้นนะครับคือแบบได้เฉย ก็สำหรับโตเกียวคาบุกิโจทาวเวอร์นะ สมมุติว่าถ้าใครมากับเพื่อนหลายๆคนมานั่งดื่มแล้วก็มานั่ง dance นะก็น่าจะเพลินๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้หลังจากตรงนี้เดี๋ยวก็เข้าที่พักนอนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อ